น้ำป่าที่มันหลากลงมาเนี่ยท่วมในพื้นที่สภาพเป็นแบบนี้ครับบ้านปางหัดตำบลปออำเภอเวียงแก่นนะครับมวลน้ำที่ไหลเชี่ยวท่วมชุมชน โดยเฉพาะที่โรงเรียนบ้านปางหัดสหศาสตร์ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำแล้วก็มีบ้านอย่างน้อยสิบหลังเนี่ยคุณผู้ชมเดือดร้อนแบบเนี้ยคณะครูกับชาวบ้านก็ต้องช่วยกันขนย้ายทรัพย์สินแล้วก็สัตว์เลี้ยงไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยโอ้น้ำสูงอยู่นะครับ ส่วนน้ำป่าที่หลากลงมารอบนี้นี่รอบที่สองในรอบปีนี้นะครับครั้งแรกเนี่ยยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
ครับ
แล้วตอนนี้ทางจังหวัด โอ้โหน้องหมา
อืม
นี่ตอนนี้ทั้งคนทั้งสัตว์เนี่ยเดือดร้อนกันไปหมดนะครับ
ครับ
ตอนนี้เชียงรายประสานให้ฝ่ายปกครองกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลงไปช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของความเสียหายแล้วนะครับ จากเชียงรายไปต่อที่สุโขทัยครับ วันนี้ระดับน้ำแม่น้ำยมเริ่มที่จะลดลงในหลายจุดแต่ยังมีปริมาณน้ำที่เข้าท่วมบ้านเรือนอยู่นะครับโดยเฉพาะถนนสายสุโขทัยวังไม้ขอนในพื้นที่อำเภอศรีสำโรงนี่ถนนถูกน้ำเนี่ยกัดเซาะขาดแบบนี้
ครับ
เป็นระยะทางสิบเมตรรถมันผ่านไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนต้องเลี่ยงเส้นทางไปใช้ทางอำเภอสวรรคโลกก่อน ส่วนน้ำท่วมที่โรงเรียนบ้านสันติพิทยาคารนี่ก็ท่วมจมมาห้าวันแล้วเนี่ยทางผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าน้ำมาสูงกว่าที่คาด เพราะมาสูงถึงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนทำให้ข้าวของในโรงเรียนพังเสียหายจำนวนมากครับ
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ทีวีอันนี้เราขนปลอดภัยแต่ที่เป็นรูปพันธ์ที่เรายกไม่ทันเช่นตู้ไม่ใช่โต๊ะคุณครู โต๊ะโต๊ะโต๊ะทำงานคุณครูอันนี้อันนี้พูดกันว่าเราเราเราวางขึ้นที่สูงแต่น้ำมาเกินคาดการณ์จึงทำให้ท่วมเลย
เนี่ยฮะผอ.ก็เปิดใจกับคุณบอลรัชตะทีมข่าวของเรานะครับขณะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์พร้อมด้วยคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยนี่วันนี้ทำกับข้าวฮะ ลงมือทำอาหารเมนูผัดถั่วงอกใส่หมูกับผัดกะเพรา
ครับ
ขณะเดียวกันคุณภูมิธรรมก็บอกว่าแม้ว่าขณะนี้น้ำหลากจะหายไปบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่หมดช่วงฤดูฝนเพราะฉะนั้นทุกพื้นที่ยังต้องเฝ้าระวังอย่างเต็มที่เพื่อให้ประชาชนมีความอุ่นใจว่าจะแก้ปัญหาได้นะครับและต้องเร่งสำรวจพื้นที่ที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างทั่วถึงด้วยนี่นะฮะเออวันนี้เปิดแก๊สนะ
เปิดเปิด
เปิดนะเปิดนะ
เปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่สุก
เปิดหมดแล้ว เอออันนี้ทำตั้งแต่แรกนะฮะ
<laughs> เออ
อ้าวสวนสถานการณ์ที่อ่างทองกันหน่อยเพราะว่าน้ำมันก็ไล่ระดับมาเรื่อยๆ
ครับ
ไปดูที่บ้านสามเรือนวิเศษชัยชาญน้ำมาแล้วฮะมวลน้ำที่ถูกระบายออกมาจากเขื่อนเจ้าพระยาทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำน้อยสูงจนเอ่อล้นตลิ่ง
ครับ
เนี่ยฮะเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนระดับน้ำเนี่ย สามสิบถึงเก้าสิบ เซนนะครับส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากแล้วครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ